สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาดามสุจะมาพูดถึงการทำ content นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้จาก stream นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะคะ ในช่วงนี้แหละเป็นเวลาที่ดีในการฝึกฝนทำ content อย่างมาดามเนี่ยถึงจะผ่าน stream ผ่านโปรแกรมสมาชิก ผ่านโปรแกรมโบนัสแล้วนะคะ แต่ว่าก็มาอยู่ที่มาอยู่ที่ประเทศที่สร้างรายได้ไม่ได้นะคะ แต่มาดามก็ยังไม่หยุดลงคลิปนะคะ เพราะว่าเรามีแผนที่จะไปอยู่ประเทศที่สร้างรายได้ได้ มาดามก็ถือช่วงเวลาแบบนี้ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ดีที่เราจะสามารถฝึกทำ content ได้ ฝึกตัดต่อ หาเทคนิคการตัดต่อดีๆนะคะ หาอาจารย์ดีๆที่เขาสอนการตัดต่อนะคะ หาแอปพลิเคชันดีๆ เรียนรู้จากท่านอาจารย์ที่ เขาไลฟ์สดสอนนะคะ อย่างเช่น มาดามจะไปติดตามช่องอาจารย์เอพยามานอนไว้นะคะ ก็คือได้สาระความรู้ดีๆนะคะ ท่านก็จะให้ความรู้แล้วก็ นำสิ่งต่างๆนะคะที่มันยืนยันได้ แล้วก็ไปดูช่องอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะดูแค่แค่ช่องเดียวนะคะ อย่างมาดามนี่ก็ดูช่อง หลายๆช่องนะคะ เอามาเปรียบเทียบกันนะ เพราะว่าการที่เราดูช่องเดียวเราจะเหมือนกบอยู่ในกะลานะคะ ก็คือเหมือนกับ เราไปดูช่องไหนก็เหมือนกะลาที่เขาครอบเราอยู่นะคะ แต่ถ้าเราอยากออกนอกกะลาเราก็ต้องไปดูช่องนู้นช่องนี้ช่องนั้นด้วยนะคะ แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกัน สิ่งสำคัญคือคำว่านโยบายเนี่ยต้องอ่านนะคะเพื่อนๆ ไม่ว่าเราจะฟังจากใครมาก็ตามนะคะ อย่าเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ให้เราเชื่อในตัวของเราเองในการอ่านพออ่านนโยบายแล้วบางครั้งมันคลุมเครือเราไม่เข้าใจ เราก็ไปหาช่องที่เขาไลฟ์สดแล้วก็ถามเขาก็ได้ค่ะ แล้วก็ไม่ใช่ถามคนเดียวด้วยถามหลายๆคนเอามาเปรียบเทียบกันนะคะ แล้วก็ให้ให้ข้อมูลนะคะมันแคบลงแคบลงตรงนี้ค่ะ เราก็จะไม่เสี่ยงกับการ ผิดกฎนโยบาย แล้วมาดามก็ อยากเป็นนักพูด อยากทำคลิปเชิงท่องเที่ยว มาดามก็ไปหาถ่าย ภาพถ่ายอะไรมาแล้วก็มาฝึกตัดต่อ แล้วก็ลงคลิปถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะยังสร้างรายได้ไม่ได้ แต่ต่อไปในอนาคตมาดามก็หวังว่ามาดามจะสร้างรายได้ได้ แล้วเพื่อน